มันเป็นขบวนไปเรื่อยๆ แต่ ของดใช้เสียงนะครับ ของดใช้เครื่องขยายใช้เฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เสียงนี้
มื้อนี้เฮาอยู่ที่วัดบ้านห้วยเกิ้งครับตำบลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปี อุดรธานีครับมื้อนี้สอดแจ้งนะครับ
ให้บุญกุศล
กับงานพระราชทานเพลิงศพ ของหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับเบิ่งฟรีสอดแจ้งพี่น้องนะครับได้มา 3-4 เทื่อแล้วสำหรับวัดบ้านห้วยเกิ้งนะครับ วัดบ้านห้วยเกิ้งใหญ่เด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นห้วยเกิ้งน้อยมี2ห้วยครับห้วยเกิ้งน้อยกับห้วยเกิ้งใหญ่มื้อนี้เขาอยู่ห้วยเกิ้งใหญ่ครับนะครับเข้ามาแล้วก็กดแชร์น้ำเด้อนะครับพี่น้องอุดรมักมวนอุดรมักเมาครับ อุดรมักจกตาครับมื้อนี้สอดแจ้งครับกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหมอลำเรื่องต่อก่อนน้ำน่องขอนแก่น หมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยครับ หอยทอดพ่อ สวัสดีแม่วันธนาครับ ลงท่านกระหลายพี่น้องลงท่านหลายหลายนะครับกับงานพระราชทานเพลิงศพ ของเจ้าอาวาสเพิ่นนะครับมื้อนี้ได้เบิ่งฟรีสอดแจ้งนะครับมาเด้อมื้อแลงครับ หลังจากที่มื้อคืนอยู่หนองบัวลำพูครับมื้ออื่นอยู่โคราชเด้อครับนะครับ โคราชเสร็จไปต่อที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วิเชียรกับงานเบิ่งฟรีคือกันครับพี่น้องเตรียมพร้อมครับ ฮ้อนฮ้อนครับแม่ฮ้อนบักคักเลยฮ้อนฮ้อนฮ้อนหลายนะครับ ฮ้อนแต่ก็ต้องอดเอาแล้วอยากได้เงินเพิ่นครับ มื้อนี้แซ่บนัวครัวแม่รัดเพิ่นสิได้เฮ็ดหยังบ่พูดนะครับเพิ่นกำลังสิเริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพเนาะครับ บุญใหญ่ครับบุญใหญ่พี่น้องมาเบิดอุดรเลยครับ สำบายดีไอ้คำแปงครับฟังซ้ายเป็นจังไดน้อฮ้อนบ่ครับ สวัสดีแม่หยวกครับ สวัสดีแม่หมีอุดรครับแม่หมีมาบ่มื้อนี้กลุ่มภาวะครับมื้อนี้บ้านแม่หมีตัวนี้บ้านเจ้าภาพ ฮ้อนคักครับ
เป็นที่มาแต่ง
สวัสดีแม่สุพรบุญปัดครับ แม่หักของคอนวอยครับแม่หักของใจเกินร้อย ได้กินได้อยากได้อยู่ได้เศร้ากันน้ำอีแม่นี่ล่ะ นะครับสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่นะครับคือกันว่าสั่นอันทั้งฟังสายเพิ่นว่าฮ้อนคือกัน สวัสดีแม่มวยยุ้ยครับฮ้อนบ่